ได้ของฝากจากบ้านนอกอีกแล้วจ้า อีแม่ส่งมาฮอดมื้อเช้านี้ สดสดใหม่ใหม่เลยจ้า นั่นก็คือหน่อไม้ แม่บอกว่าได้หน่อไม้มาจากสวน ต้มไว้ให้เรียบร้อย คิดฮอดลูกก็เลยส่งมาให้จ้า วันหยุดมื้อนี้สิเอาหน่อไม้บ้านบ้านนี่ล่ะจ้า มาเฮ็ดเมนูแซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานใส่น้ำปลาแดกนัวนัว มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกค้างหม้อ ใส่น้ำย่านางลงไป ตามด้วยเครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ มีพริก ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด แล้วก็หอมแดงจ้า แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อที่เราตำไว้เทลงไปจ้า จากนั้นก็คนเบาๆ เพื่อบ่ให้ข้าวเบื่อติดก้นหม้อ พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่หน่อไม้ที่เราหั่นไว้เทลงไป หลังจากนั้นก็ต้มทิ้งไว้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที พอหน่อไม้สุก กลิ่นหอมแล้ว ปรุงรสด้วยเกลือ รสดี ผงวิเศษ แล้วก็น้ำปลาแดกนัวนัวลงไปจ้า จากนั้นเราก็ตักเอาฟองอากาศออก เพื่อให้น้ำแกงเราใส ใส่ข้าวโพดอ่อน แล้วก็เห็ดที่เราเตรียมไว้ลงไป มื้อนี้คุณครูก็ใส่เป็นเห็ดฟาง แล้วก็เห็ดชิเมจิขาวเด้อจ้า ต้มต่อไปอีกห้านาทีให้เห็ดนุ่ม ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักที่เราเตรียมไว้ มื้อนี้คุณครูก็สิใส่เป็นผักหวาน ดอกขจร ยอดชะอมอ่อนอ่อน ตามด้วยผักอีตู่ ต้นหอม แล้วก็ลูกโดดลงไปจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักหวานแซ่บแซ่บ น้ำปลาแดกนัวนัว ข้าวเบื่อข้นข้น มื้อนี้คือแซ่บอีหลี กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน ฟินจนข้าวเบิดกระติบจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวแซ่บแซ่บนำกันจ้า